สวัสดีค่ะพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว มื้อนี้สาวอีสานพามาท่องราตรีค่ะเนาะ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่นี่เลยค่ะ Small House เนาะสิเป็นร้านนั่งชิลไหมค่ะ นั่งชิลนั่งคุยกันสังสรรค์เพื่อนฝูงหรือว่าดินเนอร์อย่างเงี้ยค่ะ มีงานเลี้ยงหยังก็ได้เนาะ อยู่ในตัวอำเภอปายค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะว่ามีเมนูอาหารหยังแหน่เนาะ ไปกันเลยค่ะ
หนุ่มเหนือ มาทำอะไร
กินน้ำ
ฮะ วันนี้เธอมาทำอะไร
นี่มาฟังเพลง
หรอ อันนี้บรรยากาศค่ะ Small House ค่ะ Small House วันนี้ <laughs> วันนี้พามาดินเนอร์ Small House สั่งอะไรบ้างคะ
ปลาทับทิมพุงแตก
ปลาทับทิม
พุงแตก
พุงแตก
มันก็กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ แล้วก็อะไรคะ
ก็หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
ใช่
แล้วก็ เครื่องดื่มล่ะคะ เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
มีน้ำลำไยใช่ไหม
น้ำลำไย
โปร3 ขวดเท่าไหร่นะ199แล้วก็น้ำเปล่า
ใช่
น้ำเปล่านะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบ
อาหารที่สั่งก็มาแล้วค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ แล้วก็ปลาพุงแตกใช่ไหมหนุ่มเหนือ หมูแดดเดียวเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่านักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมานะคะอำเภอปายค่ะ แวะมาชิม มาเที่ยว มานั่งชิลมานั่งฟังเพลงได้เลยเด้อค่ะเด้อที่ Small House ค่ะ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ